เสียใจอ่ะ ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อบจ.ร้อยเอ็ดส่งลงสนามครับ
แล้วงานไหนงานไหน
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0
ต่อไปพี่คาดหวังนะ
ร้อยเอ็ดได้แต้ม 0-1ร้อยเอ็ดได้แต้ม 2-0ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม 1-2
ไม่ได้ไหม
ร้อยเอ็ดได้แต้ม 3-1ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม 2-3ร้อยเอ็ดได้แต้ม 4-2
เส้นหลังครับ
ร้อยเอ็ดได้แต้ม 2-5ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม 5-3ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม4-5ร้อยเอ็ดได้แต้ม6-4
พร้อมครับลงสนาม
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0 ชอช่างบัวได้แต้ม
5-6 ร้อยเอ็ดได้แต้ม7-5
0-1
ดีก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
ชอช่างบัวได้แต้ม
6-7
2-0
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
กดสทได้แต้ม
8-6
1-2
ดีก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
ชอช่างบัวได้แต้ม
7-8
3-1กสทได้แต้ม
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
2-3ชอช้างบัวได้แต้ม
9-7
4-2
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
กสทได้แต้ม
8-9ร้อยเอ็ดได้แต้ม
3-4ชอช้างบัวได้แต้ม
10-8ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
5-3ชอช้างบัวได้แต้ม
9-10ร้อยเอ็ดได้แต้ม
3-6
11-9
ชอช้างบัวได้แต้ม
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
7-3
10-11
กสทได้แต้ม
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
4-7ชอช้างบัวได้แต้ม
12-10
8-4ชอช้างบัวได้แต้ม
หยุดครับ ส่งได้ ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
4-9กสทได้แต้ม
เอาสีน้ำตาลส่งครับ
9-5
11-12
กสทได้แต้ม
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
6-9
12 เท่า
ชอช้างบัวได้แต้ม10
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
6 กทสได้แต้ม
12-13
7-10
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
กสทได้แต้ม
13 เท่า
10-8
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
กสทได้แต้ม
14-13
9-10
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
ชอช้างบัวได้แต้ม11-9กสทได้แต้ม
14 เท่าก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
10-11ชอช้างบัวได้แต้ม 12-10
15 14
กสทได้แต้ม
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม ทีมอบจ.ร้อยเอ็ดขอเวลานอก
11-12ชอช่องบัวได้แต้ม
หมดเวลาพักลงสนามครับ
13-11
พร้อม 14-16
ชอช่องบัวได้แต้ม
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
ผาแดงส่ง
16-15
11-14ชอช่องบัวได้แต้ม
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
15-11
ประจำที่ครับ
กสทได้แต้ม
15-17ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
12-15ชอช่องบัวได้แต้ม16-12
18-15
กสทได้แต้ม
ร้อยเอ็ดได้แต้ม16-18
13-16
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
ชอช่องบัวได้แต้ม
19-16
17-13กสทได้แต้ม
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
14-17
17-19
สายทั้งบนได้แต้ม
ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
18-14
อีกแต้มเดียวเกม 20-17
สายทั้งบนได้แต้ม
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
14-19กสทได้แต้ม
พร้อม 18-20
19-15กสทได้แต้ม
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
ยางขาวส่งครับ
20-19
พร้อมครับ15-19
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
ชนบได้แต้ม
20 เท่า ก๋วยเตี๋ยวปลาได้แต้ม
อีกแต้มเดียวเกม 20-15
21-20 เกมเส้นหลังครับ สรุปผลการแข่งขันทีมก๋วยเตี๋ยวปลาชนะ 20-21 21-20 สัมผัสมือ
กสทได้แต้ม16